สวัสดีค่ะ คลิปนี้เรามาบ้านเจ้พจน์อีกแล้วนะคะ นี่ค่ะ คนนี้ค่ะ เป็นคนที่ทำอาหารให้เรากินค่ะวันนี้ Sonya ก็ช่วยนะคะ ช่วยเล่นกับแมวค่ะ ช่วยดูแลลูกสาวเจ้พจน์ให้ค่ะ ตอนนี้เราก็จะเตรียมอาหารนะคะสำหรับตอนเที่ยงค่ะ Sonya ชอบลักกี้ค่ะ ตอนนี้ก็เฝ้าลักกี้นะลูกนะ เดี๋ยวแม่จะออกไปช่วยแม่พจน์เก็บผักข้างนอกนะคะ
เพราะว่าคือกินคือบ้านเฮา
เดี๋ยวไปดูแม่พจน์เก็บผักกันค่ะ
ไม่เฮ็ดเฮ็ดหยังเฮ็ดเฮ็ดกินหมด
ดูสวนเจ๊ค่ะ ผักปลอดสารพิษ ถั่วฝักยาว ยาวยาว ขาว สวย กรอบ แซ่บเหมือนคนปลูก
มือเข้มอีหลีสัน
อืม
นี่มาเบิ่งมะเขือนี่
มะเขือเปราะค่ะ กิโลละไม่ใช่ถูกนะคะเนี่ย มะเขือเปราะนี่ กิโลละเจ็ดแปดดอลเนาะ เป็นเงินไทยก็เกือบสองร้อยบาท
ผักอีตู แห้งเด็ดมันแห้งแตก
นี่ล่ะเนาะ ปลูกผักกินเองนะเจ้ เฮ็ดให้เรา
เป็นอย่างเต็ม
ได้กินผักสดกรอบแล้วก็ปลอดสารพิษเนาะ
บักบัวน่ะเต็มด้วยนะบัว เริ่มสุกแล้ว
โอ้ มีฮอดไอ้นั่น ป๊าด ปลูกได้เป็นหมื่นหมื่นต้นเลยนะนี่ ไอ้หอมเปรย์น่ะ
อืม เบิ่ง
กะเพรามีทั้งกะเพราขาวและกะเพรา
แดง
กะเพราแดง กะเพราม่วง
อะโวคาโดมันสิออกดอกบักนาวโอ้บักมะกรูด เด็ดไปลาบก่อนใส่น้ำตกมีน้ำตกเนื้อพร้อมได้ไหมนี่
ป๊าด อาหารเยอะจังเลยวันนี้
วันนี้อยากกินอาหารลาว ลาวทำอาหารลาวบะเขือน
อืม มะเขืออ่อนๆเลยจ้ะ
อืม ผักอีเลิศเอาบ่
เอาจ้า
เบิ่งใบผักอีเลิศอะ ใบเป็น เท่าฝ่ามือพุ่น
วันนี้เรามีเมนูลาบหมูน้ำตกเนื้ออย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ทำเป็นหมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นนะคะ ใบชะพูนี่ก็กินกับพวกเนี้ยค่ะ อาหารพวกเนี้ยจะเข้ากันดีค่ะ เจ๊ก็เลยจะเก็บไปให้พวกเราเป็นผักกับแกล้มนะคะ นี่แหละค่ะ ถ้าเราไม่ได้ปลูกไว้เราก็ต้องไปจ่ายตลาดนะคะ แล้วที่ตลาดก็ของไม่ครบอีกนะคะที่นี่
บักเล่น
อืม
เห็นเลย เข้าสวนมีปักกินเต็มแล้ว ลูกเบิร์ด แต่จะเด่น
<laughs>
แห้งเก็บมันก็แห้งหลาย น้ำก็บ่คน บอกพริกเผ็ดเผ็ดเลย พริกเหลือง เผ็ดมาก
วันที่ทำงานก็ทำกับข้าวให้ลูกค้ากินค่ะ วันหยุดก็มาทำกับข้าวให้น้องๆกินค่ะ ได้บุญจริงๆค่ะเจ๊เนี่ย
กินเขา กินแล้วแลนเขา แลนเขาเรื่องไก่ หนูเขามาเอ้า ไก่ไปจิกหนูเงี้ยญาติกันกินฉีกกันจิกจุกจิกจุกโอ้ยตกใจเบิด
นี่ผลงานของเจ๊พจน์ค่ะ สวน สวนสวยงาม กินได้ด้วย
เดี๋ยวจะไปเฮ็ดโคกน้องหน้าเด้อ
จ้า
เดี๋ยวบอกน้องสาวเจ้าไว้เก็บพันไว้หลายๆ
เดี๋ยวบอกไอ้น้อยไว้ เก็บพันไว้ให้
อืม อ่า
จะเอามือใดบอกมานั่นนะ จะส่งให้มือนี่โลดก็ได้
อ่า โอ้ ไปย่ามไปพร้อมกันไปซื้อตรงซื้อที่กัน พอทีมันต้อง ไอ้มันมีทีใหม่เขาขายไอ้ ล้านหา
บัดทีนี้จากไร่บัดนี้ล้านห้า
ล้านไห้มันอยู่ไร่เดียวไร่ครึ่ง
ถึงไร่ โอ้ไร่เดียว โอ้ยก็เอาสิบเจ็ดไร่คือเก่านั่นแหละ
สิบเจ็ดไร่มันไก่โพดต้องเก็บล้าน้
โอ เออ
มันไก่แต่ว่าต้องเฮ็ดถนนเขาไปพร้อม
เจ๊จะไปซื้อที่ที่ไทยทำอะไรนะเจ๊
โคกหนองนา
โคกหนองนาโมเดล ปลูกผักปลูกหญ้า แล้วก็มีชีวิตพอเพียงปลูกผักกินเอง อยู่กับธรรมชาติอยู่บ้านๆแค่นี้แหละเนาะ
ตอนเลิกเลิกงานมากอะไปซื้อผักซื้อ
โอ้ส้มผักทำเองค่ะ หมกหน่อไม้ค่ะ ยั่วๆค่ะ
เพราะว่าคือกินคือบ้านเฮาอะ
เจ๊ทำให้กินแล้วยังให้เจ๊จัดโต๊ะให้อีกค่ะ
ลักกี้ลักกี้ นี่ลาบหมู กระปุ่น เล็กๆน้อยๆจังสี่แหละ
มีความสุขเนาะ
อืม มือละสามร้อยสองร้อยก็พอละ แฮปปี้ละ ก็ต้องไปโลภหยังหลาย โลภหลายตายไปก็เอาไปบ่ได้ ก็ต้องมาตัดกินแบบบ้านๆเลยแหละ
จ้ะ
ผักเต็มโต๊ะ ปลูกเองเบิด
ผักปลอดสารพิษ อาหารวันนี้มีอะไรบ้างนี่ เยอะแยะไปหมด
ลาบหมูน้ำตกเนื้อ
ลาบหมู นี่ลาบหมูค่ะ น้ำตกเนื้อ
ข้าวคั่ว
อันนี้แจ่วปลาแดกค่ะ แจ่วปลาร้าเนาะ กับป่นปลานี่
ให้นั่งเก็บ
เบิ่งเอาดีกว่าเจ๊ล่ะเป็นคนใส่
บ่เจ้าสิได้เฮ็ดเป็น
ขโมยสูตรเจ๊ค่ะ
How do I close this?
อ๋อ หนูอยากได้มิ้วเหรอ
มะเขือเทศกันมะเขือเทศในสวนนี่เนี่ย
มะเขือเชอรี่
อืม
ใช่ไหม
แม่น มะ
ใส่มะกอกลงไป คลิปนี้เราจะไม่ตัดต่อนะคะ ดูวิธีทำนานๆไปเลยเนาะ หนูตำแบบเจ้เนี่ยตำก็ไม่ได้นะ เพราะว่าอย่าง เจ๊ใส่แบบนี้มันทำไมไม่เปรี้ยวบัดหนูใส่ซัมเจมันเปรี้ยวเกินไปแม่ มักนาวแม่ หนูใส่เยอะซัมเจนะนะ
อืม
เปรี้ยวอย่างขนาด เพราะว่าอย่างเพราะว่าหนูบ่ได้ใส่เผ็ดซัมเจแม่นบ่
อืม นี่ ปลาแดกใส่ไปโหลด
ปาดเบิดขวด ครึ่งขวด
นางฟ้า
นางฟ้า
นางฟ้าจำเลง พริกครึ่งครก โอ้ย มาแสบตูดแสบดาบมันหูดีกว่า
รสชาติ โอ้โห ความนัว
วันนี้กินส้มตำแบบไฮโซนะคะมีแชมเปญด้วยค่ะ
ส้มตำกินกับแชมเปญค่ะ อันนี้
ลาบจ้า
ลาบอะไรคะอันนี้
ลาบหมู
โอ
จะได้เป็นมีล้งมีลาบทั้งปี และตามด้วยนี้ เป็กก่อนแล้วจะอร่อย เยอะเฮียเด้อ แล้วก็ตามด้วยน้ำตกเนื้อ
กับข้าววันนี้อลังมากเลยเยอะ
พอน้องสาวบอกว่าล้างท้องรอก็เลยต้องจัดเต็ม
<laughs>
แซ่บบ่
แซ่บแล้วจ้ะ สีมันเป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บ
ยังไม่ได้กินเลยบอกแซ่บ
กับข้าวเราค่ะ เต็มโต๊ะแล้วค่ะ มีปลาร้า น้ำพริกปลาร้าค่ะ ส้มตำปลาร้า ผักดองฝีมือเจ้พจน์ค่ะ
แจ่วปลาร้า
ลาบหมูค่ะ อันนี้จะเป็นน้ำพริกปลาร้า ป่นปลา อันนี้จะเป็นน้ำตกเนื้อ ลาบหมูน้ำตกเนื้อ แล้วก็ยังมีต้มปลาอีกค่ะ แล้วก็มีขนมจีนน้ำยา โอ้ย ถึงเวลาปิดคลิปแล้วค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอเวลาไปกินข้าวก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ
ว้ายคือคักแต่เนาะเนาะมื้อนี้เนาะมาล่ำก่อนโตลมหนาวให้พี่น้องทางบ้านเฮาฟังนะคะเป็นกำลังใจให้พี่น้องทางไกลทางไกลนะคะช่วงโควิดนะคะเฮากับมวลผ่านทางออนไลน์กันละกันนะคะโอละนอ